ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ผมเปิดดูครับคนดูมันเคยมีคนด่าผมเว้ยตอนนั้นผมเล่นอินเลียวใช่ปะ ตอนนี้คือตอนนั้นผม cast มั้งแล้วผมเข้าเกมมาใหม่อ่ะแม่งมันไม่รู้ว่าตอนนั้นผมตัวผมเป็น NPC มั้งเดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า เดี๋ยวพูดอาจจะไม่เข้าใจ ลิ้นอาจจะพันด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่าครับ แป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้ดู <coughs> ไหนวะ นี่ผมเปิดให้ดู นี่ครับ
ใครเนี่ย
ไปดู
ใครเนี่ย
ไม่เม็ดเน่ไอ้เหี้ยเด็กใหม่
ไม่ไม่แตก
ไม่แตก
อุ้ยขอโทษครับ
เรียบร้อยขอโทษครับผม
ขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
ไม่เม็ดแตก
ขอโทษครับ
ใครพูด
ขอโทษ
<laughs> แม่งด่าผมไอ้เหี้ย ตอนนั้นกูลงมาตัวกูยังไม่ทันโหลดเลยสัตว์
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ไม่เม็ดเน่อะ
ขอโทษครับขอโทษ
ไอ้เหี้ยใครพูดเมื่อกี้
แม่งด่ากูพวกเหี้ยนี่ไอ้สัตว์ กดซับไม่ได้อะดีใจจังโอเค ขอบคุณนะครับพี่ ดีใจอะไรครับมันต้องแบบเสียใจไหมครับ อาหารมื้อแรกที่เนปาลเฮ้ยพี่ตีนี่ว่ะ ไหนขอดูดิ
นี่คือหน้าตาอาหารเช้าของเรา
ของเรา
กินโปเตโต้นี่กันเลย
ก็เหมือนแบบ จะพูดยังไง ให้เราแบบ
อมน้ำมันจัดเลย มันติดปากเลย อร่อย เกิดมาไม่เคยกิน sweet corn ตอนเช้ากินคู่กับ ของข้าว
ยิ่งที่มี
อร่อย อร่อยนะ อร่อยเหรอ ไม่หิว ไม่หิวเลย แต่รู้สึกว่า มันเป็นของคาวได้นะครับผม ข้าวโพดล้วนๆเลย ประทับใจ จานที่สอง นี่ก็จานที่สองเหมือนกัน แต่ตากล้องความหิวโหย คืออยากจะบอกว่า ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่า ไอ้ sweet corn เนี่ยไอ้ sweet corn ของข้าวโพดเนี่ยเอาไปผัดเนี่ยโคตรอร่อย
อืม
แล้วกินแทนข้าวได้เลยนะ อร่อยเหมือนแบบเหมือนกินข้าวเลย พิเศษอย่างตรงนี้ว่า ถ้าเราเอาแพนเค้กไซรัปอะคือมันเป็นซอสเหมือนน้ำผึ้งอะ
โหแต่ ที่พี่ติไปนี่คืออันตรายอยู่นะครับ อันตรายใช่แล้ว มันต้องเตรียมพวกร่างกายให้พร้อมอะเนอะ ขอบคุณพี่พีรพัฒน์3 เดือนนะครับพี่ขอบคุณครับ ไหนขอดูแกดิ ขอดูวาสนาพี่ไม่ดีดิอ้าวคารบทำไมอ่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู พาไปเปิดหน้าเว็บนะครับผม มาดูนะครับ
เหี้ยทำอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
พาไปดูหน้าเว็บ นี่คือเว็บครับ สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู พาไปเปิดหน้าเว็บนะครับผม มาดูนะครับ
เหี้ยทำอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
พาไปดูหน้าเว็บ นี่คือเว็บครับ สวัสดีครับ
พวกโง่อะเธอดูห้องดูไบยังใช่เหรอมันมีไหนผมขอดูพวกดูไบดิห้องนะ ขอดูไอ้พวกที่แบบโดนใบดิ ทำไงให้โดนไวะไอ้เหี้ย ไม่สมควรโดนด้วยซ้ำไปนะ คิดอะไรอยู่ทำไมถึงโดนอะ ถ้าเป็นเธอนี่เธอไม่เคยโดนนะขอดูดิ อือหือ อือหืออือหือทั้งแก๊งฮะมีลุงด้วยเหรอ อ้าวไอ้เหี้ยเฮ้ยผมไม่เกี่ยวพี่บังด่า ผมไม่เกี่ยว พี่บังด่าคนเดียว พี่บังนี่ไม่ได้นะ มีหัวหน้าแก๊งอยู่นะพี่ ไม่ได้นะ ที่หลังจะด่านะพี่บังตบปากเลยนะ ใครเนี่ย อันนี้ลุงโดนใบปล้นไม่ใส่หน้ากากแฟงโดน โซฮานใครวะ ปล้นไม่ใส่หน้ากากพี่ยูเป็ดโดนมาตินโดน พี่ก้าหานโดนพี่จุกโดนแบรี่โดนมาพี่มาดีโดนพี่พิงค์โดน โดนกันได้ไงอ่ะ